รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตอนที่สาม
คุณแม่สวัสดีค่ะ พิมพ์อยู่ไหมคะ สวัสดีจ้ะหนูปุ๊ก พิมพ์กำลังทานขนมอยู่ข้างในแน่ เข้ามาก่อนสิจ๊ะ อ้าวปุ๊ก สวัสดีจ้ากำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย มาทานขนมด้วยกันสิจ๊ะ ขอบใจจ้าน่าทานทั้งนั้นเลย ทานแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะปุ๊ก ดูไอศกรีมโบราณสิ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยล่ะ จริงด้วยพิมพ์ เอ๊ะ ขนมสาลี่ วุ้นกะทิ ขนมชั้น ขนมหม้อแกง ขนมเค้ก ขนมลูกเต๋า และขนมเยลลี่ เมื่อดูด้านใดด้านหนึ่งแล้ว ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งนั้นเลยนี่ ปุ๊กว่าถ้าเราจะแบ่งขนมบนโต๊ะ จะแบ่งได้กี่พวกจ๊ะ ปุ๊กว่าน่าจะเป็นสองพวกนะ ขนมฝั่งซ้ายเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันทุกด้าน ส่วนขนมฝั่งขวาเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันไม่ทุกด้าน แต่ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากัน เด็กๆทานขนมกันอร่อยไหมจ๊ะ อ้าว ทำไมยังไม่ทานเลยล่ะจ๊ะ คุยอะไรกันอยู่เอ่ย หน้านิ่วคิ้วขมวดเชียว พิมพ์กับปุ๊กกำลังช่วยกันแบ่งขนมออกเป็นสองกลุ่มอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะแบ่งถูกหรือเปล่าค่ะคุณแม่ แบ่งไว้แบบนี้ถูกแล้วนี่จ๊ะ แบ่งตามชนิดของสี่เหลี่ยมมุมฉาก พวกหนูยังไม่รู้จักชนิดของสี่เหลี่ยมมุมฉากกันเลยค่ะ คุณแม่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสามารถแบ่งได้เป็นสองชนิด ชนิดแรกคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันหมด ชนิดที่สองคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน เราเรียกด้านที่ยาวกว่าว่าด้านยาว และเรียกด้านที่สั้นกว่าว่าด้านกว้าง
น้องๆรู้จักสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันไปแล้ว มาช่วยกันแยกรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าในกิจกรรมเลยครับ
ถ้าอย่างนั้น ขนมที่อยู่ทางซ้ายก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และขนมที่อยู่ทางขวาก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ ถูกแล้วจ้ะ ทีนี้ก็ทานขนมกันได้แล้วนะจ๊ะ ไอศกรีมโบราณจะละลายหมดแล้วนะเด็กๆ
เรามาสรุปความรู้ที่ได้เรียนกันไปในคาบนี้กันดีกว่านะครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแบ่งออกเป็นสองชนิด คือ หนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวทุกด้านเท่ากัน สอง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ด้านตรงข้ามมีความยาวเท่ากันสองคู่ แต่ด้านที่อยู่ติดกันจะมีความยาวไม่เท่ากันด้านที่มีความยาวมากกว่าเรียกว่าด้านยาว ส่วนด้านที่สั้นกว่าเรียกว่าด้านกว้าง หมดเวลาสำหรับคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้แล้วนะครับ น้องๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดและทบทวนความรู้อยู่เสมอนะครับ แล้วกลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันได้ใหม่ในคาบหน้าครับ สวัสดีครับ